ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องสราวุธพาเพลิน ชาแนล คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้เจ๊ออพามากินข้าวนอกบ้าน วาเลนไทน์ว่าซั่น ไปเบิ่งกันเลย เจ๊ออสิพามากินอิหยังนะครับ เจ๊ออพามากินเนื้อย่าง ย่างกุ้ง กุ้งมีแต่ตัวใหญ่เด้พ่อแม่พี่น้อง หมูกระทะ มาครับมากินบุฟเฟ่ต์นะครับ บุฟเฟ่ต์วาเลนไทน์เจ๊ออพามากินบุฟเฟ่ต์ อืมย่างกุ้งมี ไปย่าง คนบ่มีหรอก อืม อย่าลืมติดตามช่อง YouTube สราวุธพาเพลิน ชาแนล นำแน่เด้อครับ เพจสราวุธแฟนเพจ เด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอาหารมีอิหยังแหน่ โอ้ย่างกุ้งย่างกุ้งตัวใหญ่เด้พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย เจ๊ออพามากินข้าวนอกบ้านอยู่มื้อนี้วันวาเลนไทน์ว่าซั่น <laughs> มาเดี๋ยวย่างกัน ย่าง กุ้ง กุ้งตัวไง โอ้โห โอ้ กุ้งว่าตาย แซ่บ ตัวน้อยก็มี ตัวน้อยกินดิบ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube สราวุธพาเพลิน ชาแนล เพจสราวุธแฟนเพจ นำแน่เด้อ หมู่เจ้า ย่างย่าง จุดิบเลย ของบ่ค่อยหลายปานนั้นดอกครับ อิ่มล่ะ คนก็บ่ค่อยบ่หลายดอกบรรยากาศอยู่ร้าน อย่าลืมติดตามช่อง YouTube สราวุธพาเพลิน ชาแนล เพจสราวุธแฟนเพจนำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ